ซุ่มโจมตีทางการตลาด สาวฟิตเนสโมเดล แย่งขายของ ผู้พิพากษาในแอดิเลดประเทศ Australia ต้องเกาหัวแกรกกับความบาดหมางออนไลน์ระหว่างสาวสวยฟิตเนสโมเดลสองราย เคล่า อิทซินกำลังยื่นฟ้องลีแอน แรดคลิฟและฮาร์ลีย์ จอห์นสโตนแฟนของเธอ ในข้อหาหมิ่นประมาท แต่เรื่องมันไม่จบแค่นี้นะ เคล่ามีเว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยวิดีโอออกกำลังกาย และก็ยังจำหน่าย eGuide สำหรับบิกินี่บอดี้ในสนนราคาแสนถูก ส่วนลีแอนหรือ Freelee the Banana Girl กลับมีสไตล์ที่แปะติดธรรมชาติ ดูจากไม้ที่มัดติดกับกิ่งไม้เป็นตัวอย่าง ความบาดหมางที่ทนายของเคล่าเรียกว่าเป็นการซุ่มโจมตีทางการตลาดเริ่มขึ้นเมื่อบานาน่าและแฟนของเธอเริ่มอัปโหลดวิดีโอหลายฉบับกล่าวหาว่าโปรแกรมของเคล่าน่ะชี้นำให้คนอดอาหาร และแฟนหนุ่มของเคล่าก็ยังใช้สเตียรอยด์เป็นอุปกรณ์เสริมด้วย ผู้พิพากษาอยู่ข้างเคล่าและก็บอกให้บานาน่าลบวิดีโอทั้งหมดทิ้ง แต่ทุเรียนไรเดอร์ แฟนของบานาน่าน่ะไม่ยอมลบ แค่ตั้งค่าวิดีโอเหล่านั้นเป็นแบบ private เคล่ากล่าวว่าวิดีโอเหล่านี้เป็นการหมิ่นประมาท แต่กล้วยกับทุเรียนบอกว่ามันเป็นเรื่องเสรีภาพในการพูดหรอกจ้ะ แถมทุเรียนยังเป็นทนายให้ตัวเองอีกด้วย เขาได้ไปขึ้นศาลพร้อมกับนำแฟนคลับของเขามายืนร้องระงมอยู่นอกศาลราวหนึ่งร้อยราย และแน่นอนนะว่าระหว่างการรอตัดสิน น้องบานาน่าก็ต้องกินกล้วยเพื่อย้ำเตือนคอนเซปต์อีกครั้ง